สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งเซลฟอร์ดนะคะ ตอนนี้ผึ้งอยู่ที่ฟอร์ดนิเวล่ารามอินทรากมเจ็ดค่ะ แล้ววันนี้นะผึ้งมีรถที่หล่อมากๆเลยมาให้เพื่อนๆดูค่ะ เป็นรุ่นใดนั้นไปชมกันดีกว่าค่ะ มาดูรอบๆคันก่อนนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะขอแนะนำก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะสี่ประตูค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าผึ้งแต่งอะไรให้บ้างค่ะ ด้านหน้านะคะ ชุดแต่งของเราอันนี้ก็คือผึ้งจะใส่เป็นชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider เนาะนี่ ก็จะเป็นหน้ากระจังที่ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกันชนด้านหน้าครบเซตเลย ในชุดนี้ค่ะจะมีเป็นตัวอักษรนะคะ ผึ้งจะทำเป็นตัวอักษร F O R D ค่ะ เป็นสีขาวตัดสีดำแบบนี้ค่ะ จะให้ความที่เป็นมิติลงไปแบบนี้นะคะ สวยเลยมาพร้อมกับไฟด้านหน้าสามดวงค่ะสำหรับชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ของเรานะคะ ก็จะรวมถึงซุ้มล้อทางด้านนี้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นซุ้มล้อหกนิ้วนะคะ เป็นแบบเว้าแบบนี้ค่ะ ความหล่อยังไม่หมดแค่นั้น ผึ้งใส่สกู๊ปด้านหน้าค่ะ เป็นของฟิตด้วยค่ะ ฟิตตัวนี้นะคะ เป็นฟิตทรงใหญ่ค่ะ จะให้ขนาดนะ เกือบเกือบเท่ากับฝากระโปรงรถเลยเนาะ สวยมาก แล้วก็จะเติมเป็นข้อไฟหน้าเนาะ ให้รับกับตัวรถ และสิ่งที่ชอบที่สุดในรถคันนี้นะ ถูกใจผึ้งมากๆเลย นั่นก็คือล้อแม็กค่ะ นี่ ใส่เป็นล้อแม็กของ Oasis ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแฉลบแฉลบแบบนี้เนาะ สีชมพูค่ะ สวยมาก มาพร้อมกับยางฮันคุกนะคะ เป็น เอ ที ทู นะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบหก ค่ะ สำหรับรถคันนี้เนาะ ก็เป็นเครื่อง สองจุดสอง นี่ และที่ขาดไม่ได้สำหรับ Ford ทุกรุ่นเนาะ ก็คือสติกเกอร์ค่ะ นี่ ลูกค้าก็สั่งเป็นศาสตร์โคนเขียนว่า Ranger ค่ะ ที่ใส่เพิ่มเติมให้ก็จะเป็นมือจับ เบ้ามือจับ รวมถึงราวหลังคาด้วยค่ะ ไล่มาดูที่ด้านหลังกันนะคะ สำหรับ roll bar นะคะ ก็จะใส่เป็น roll bar เหล็กของ Outlander ให้ค่ะ ทรงนี้นะเรียกได้ว่าเป็นทรงแบบยอดนิยมเลยค่ะ สามารถใช้งานได้จริงนะ รวมถึงข้อไฟหลังด้วยค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์ทางด้านหลังนี้นิดหน่อยๆเนาะสำหรับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้นะ ก็จะไม่ได้มากับกันชนรถเนาะสำหรับด้านในกระบะนะ ก็ส่วนต่างๆที่เพิ่งทำการดัดแปลงนะคะ ผึ้งก็จะทำการคืนให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus ของเราคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมทแล้วนะเพื่อนๆ นี่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ค่ะที่พิเศษเลยผึ้งก็คือจะเติมใส่หน้าจอ Android ให้กับลูกค้านะคะ ก็เรียกได้ว่าดูหนังฟังเพลงอะไรได้สบายเลย เกียร์ก็จะเป็นเกียร์แมนนวลค่ะ ส่วนเบาะอันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าเดิมๆที่มาจากโรงงานเนาะ ก็คือลูกค้าไม่ต้องการว่าเวลาขึ้นรถมาแล้วแดดร้อนอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าไป พวงมาลัยของเราก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่ใช้ในพวงมาลัยด้วยค่ะ ค่ะพูดถึงโปรโมชั่นบ้างดีกว่าเนอะสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus ของเราก็มีโปรโมชั่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดเงินสดหรือดอกเบี้ยต่ำนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อพึ่งมาได้นะ ที่ ฟอร์ด นิวเอร่า รามอินทรากมเจ็ดค่ะ ขอฝากช่องทางติดต่อด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเพิ่งจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆอีก โปรดติดตามค่ะสำหรับวันนี้เพิ่งไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ